สวัสดีครับพวกผมนะครับปอน twenty นะครับกะพงบุฟเฟ่วันนี้นะครับ เราก็หลงกันมาที่บึงตลิ่งชันนะครับบ่อนี้ก็มีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่หน่อย คือกว้างแหละในการตีเนี่ยก็ใช้ระยะอยู่ แต่ก็จะมีจุดที่เป็นมุมๆก็อย่างตรงช่วงกังหันเนี่ยก็จะเบรกระยะลงมาหน่อยเหลือสัก ประมาณสัก10 กว่าเมตร20 เมตรนะถ้าตีเข้าไปได้ นะครับ ก็เดี๋ยวลองดูว่าวันนี้จะเป็นไง ซึ่งเช้านะเราก็ เตรียมอุปกรณ์กันหัวจิกน้ำเช้าที่เราเลือกใช้ก็เป็น หัวโจก 10 กรัมนะ แล้วก็มี 7 กรัมติดมาด้วยนะครับ ก็2ไซส์นี้ ช่วงเก็บเนี่ยก็จะมีไซส์ 5 กรัมนะครับ แล้วก็ไซส์ 3 กรัมนะ ก็เดี๋ยวลองดูว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะครับ ไม่เคยมาครั้งแรกเหมือนกัน ลงมาครั้งนี้จะรอดหรือจะร่วง เดี๋ยวรอดูนะครับแมตช์ open บึงตลิ่งชันนะครับ ค่าคัน 1,000 บาท ปลา 500 โล ไม่จำกัดจำนวนคัน ตอนนี้ 7 โมง นิดๆนะครับ ก็ บวกไปแล้วประมาณสัก 30 คน ถ้า 8 โมงเนี่ยไม่รู้ว่าจะเต็มอยู่ที่เท่าไหร่นะไงก็ไปรอลุ้นกันว่าจะรอดไหมไป ชุดน้ำเช้าวันนี้ผมนี่ 1 2 3 4 5 นี่เอาแค่ 5 หัวนี้ถ้าได้ปลาครบวันนี้จุดพลุแล้วนะ เตรียมมาแค่นี้จริงๆ ชุดน้ำเช้านะ หัวจก 10 กรัมนะ เบ็ดมัตตา เบอร์ 2O นะ อันนี้เป็นหัวสีนี่ทำมาลอง test ดูก่อนนะว่าความแข็งแรงของสีเป็นไงนะ ส่วนหัวที่เรามีจำหน่ายแล้วก็จะเป็นหัว สีตะกั่วปกติแบบนี้นะ โอเค ชุดน้ำเช้ามีแค่นี้พอ ส่วนอันนี้เป็นชุดเก็บนะครับ ก็จะมีหัว 5 กับหัว 3 นะครับ ก็คือเราก็ใส่ปลายางมาให้พร้อมใช้งานนะ ก็หลายๆสีเอามาเผื่อไว้ไล่สีนะในช่วงจังหวะที่ปลาอาจจะกินสีไหนสีหนึ่งดีนะครับ ก็เตรียมมา อันนี้ก็ 3 กรัม 5 กรัมนะครับ ชุดเก็บพร้อมแล้ว
ก็เลยมานั่งปู
พี่แม่งจ่าด้วยแหละมันถึงกล้าปล่อย
นะครับเตรียมพร้อมนะครับทุกท่านนะครับ นิ้วมือรอแล้วขึ้นนกเลยครับ โอเคครับ3 2 1 0ไปนะครับพี่
โอ้ยลึกนะเนี่ย เฮ้ย พี่อาร์มน้ำเช้าอ่ะ
ให้อายนะครับ อย่าให้อายนะครับ โอ้โหอ่ะ อย่าให้อายนะครับอ้าวพอได้นิด
ที่ไหนอะเหี้ยลึกว่ะ
ลึกลึกลึก
ฮัลโหลเจนะครับสำหรับ นะครับปลานะครับเรียนเชิญ
ตีเบ็ดทีนะ หลังนะ ขอบไม่มีหรอ เดี๋ยวนะ โทษนะครับหลังเดินนะครับหลังเดินนะ
ลูกพี่เอาเหยื่อลงน้ำกันนะ แต่ลูกพี่หมูกระทะผมนะครับ หมูกระทะอร่อยอร่อยนะครับอยู่อเมซอนที่เอ๋บอกเก่าเรานี่นะครับสำหรับตอนนี้นะครับในช่วงเวลาของการแจกเงินสด10 รางวัลก่อนนะครับท่านใดได้ตะโกนเบอร์เลยนะครับ ท่านใดได้ตะโกนเบอร์เลยนะครับ10 รางวัลวันนี้ปลาเอื่อยไปนิดฝนตกน่าดูครับ ใครได้นะครับ10 รางวัลแรกนะครับรางวัลละ100นะครับ โอ้โหหมูกระทะคุณตัดยาวแล้วเบอร์อะไรครับ49รับ1นะครับ49รับ1 49รับ1นะครับ อ้าวบ้านแพ้วการประมงกูไม่ยอมใคร
หลังเดินนะครับหลังเดินนะ
เบอร์ 6 6รับ 2
หลังเดินนะครับ หลังเดินครับหลังเดินครับ
เดี๋ยวผมขอ ถามกันนะครับ นะครับเบอร์49นะครับลำดับที่1เบอร์3ได้ป่ะอ๋อ ให้เบอร์6ลำดับที่2 24เดี๋ยวหมดแล้วครับช่วงนี้เดี๋ยวมีช่วงนึง โอ้โหเช็คแว่นกัน ขาดแว่นลูก เงียบเฉย
พี่อาร์มบวกข้ามกังหันกันดีกว่า ได้เลยเดี๋ยวจัดให้ โทษนะครับหลังนะครับหลังเดินนะ หลังนะ
เอากำลังวิ่งเลยครับ
ซ้ายตัวนะครับ โทษทีครับ กลับขวาแล้วจ้า
แต่มึงต้องดูด้วยว่าจะได้คืนหรือเปล่า
จะดูปลาบินแล้ว
ได้อยู่ครับขอบคุณครับน้าแบงค์ขอบคุณครับ
ยืมแล้วคืนด้วยนะ ไม่คืนน้องมันโพสเลยนะบอกไว้ก่อนนะ
ผมโทษทีนะพี่ ตีด้วยกันนะ อยู่ข้างตอพี่เดี๋ยวก็รู้
ใจไปเลย
ว่าจะอยู่กับตอหรือว่าจะอยู่กับปลา
แรกเลย
นี่ไง นี่ไง
ต้องแรก วัดใจ
วัดใจ
แล้วอันนี้ไม่ใช่หลักแก๊สนะหลักกระปุก
ต้นนะครับ นั่นแหละพี่ ต้อง เล่นกันมันอยู่กับเสาอยู่กับตอแหละ นี่ไงโอ้โห
เลี้ยงไว้บอกว่าเนี่ย ทางนี้จะลงน้ำแล้วทางนี้มา
ได้ยังไงวะ
โอ้โหตายแล้ว
ปลาเพื่อนเหยื่อ
อยู่ตรงนี้ ปลาเพื่อนไปเฉย
<laughs> ผมยืมสวิงหน่อยนะพี่นะ ติดนิดเดียว ได้ครับ ขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณครับ
เนี่ยตัวต่อไม่ได้เนี่ย
เลยครับตกเลยครับ เพราะว่ามุมนี้มันน่าจะยังไม่ค่อยมีใครโดนเนี่ย ที่สังเกตจากเมื่อเช้าครับ มาเลยพี่ตกด้วยกันนี่แหละตีเลยเดี๋ยวหลบกันได้พี่ น่ะพี่เรือคือเป้าหมายหลัก นี่ไงมีตัวมันกินเลยพี่ลงไปมันกินเลย อยู่ตรงนั้นเลยอะพี่ แป๊บนะครับ โอเคขอบคุณครับ สวัสดีเลยครับ ใช่พี่เอาเลยพี่ตีเลยตีเลยตีกันเลย <laughs> โอ้โห นี่คอเลยจ้ะ ชุดนั้นไหวปะยังไหวอยู่แหละเส้นมันใหญ่นะ ผมช้อนให้ไหมพี่
ฝั่งนู้นยังเดือด
มันก็กินเรื่อยๆครับ เมื่อเช้าผมอยู่นู่นแหละ ซุ้มแดงข้างหลังนะครับ ได้มา3 ตัว
คือแม่งเป็นอะไรที่แม่งโดนคำสาป ที่มีแม่งถึงเข้ามีแม่งถึงเข้าปุ๊บ มีสิ่งที่ไม่เข้า
เมื่อคืนเมากันไหมเนี่ย
มีอะไรอยู่มีอะไรอยู่ข้างในอ๋อไม่อยู่ข้างนอกแล้ว
อืม
คิดเยอะ ลงเลย
<laughs>
หาได้ต่อ
โอ้ขอบ <laughs> แรงมันยังเหลืออยู่เลย แรงดีจริงๆ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับพี่โอเคขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณของลูกครับ
แป๊บนึงนะครับพี่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อ๋อมันอยู่ตรงนี้นี่เองใช่ไหม
<laughs> หมายเรือหมายอะไรนะหมายเรือเรือจม
ใช่เรือจม เดี๋ยวใครได้เยอะเอาเรือขับออกไปได้นะครับ
<laughs> ระวังกระชังนะพี่ โอเคครับ ตอนนี้ก็หมดน้ำเดือดแล้วก็เป็นช่วงเก็บมาสักพักแล้วนะหลังจากน้ำเดือดที่เราไปจั่วกันมาเนี่ย
ลูกกระพงไม่นับตัวนะ สองตัวสาม โอ้ยโอเคแล้วถือว่าเก่งแล้ว
ก็ไปได้จากหัวบ่อมา ประมาณ 5-6 ตัวนะครับก็ ใช้เป็นหัว7กรัมนะหัวโจก7กรัม
เจเป็นไงมึงลูกอมปีศาจ
กับ10 กรัมสลับกันก็คือพกไปเหมือนตีน้ำเช้าแหละคือมองแล้วว่าตรงนั้นอ่ะปลามันน่าจะยังโดนไม่เยอะนะครับก็เลยไปลองจั่วๆดูก็โดนไปหลายตัวแล้ว โอเคครับตอนนี้ปลาก็เริ่มจะเงียบไปแล้วนะครับแล้วก็ มีเค้าโครงของฝนมาแล้วนะครับสำหรับที่บึงตลิ่งชันนะครับที่เนี่ยคือค่อนข้างที่จะโอเคเลยหมายความว่าเราตกปลาได้เนี่ยเราก็สามารถขายคืนให้กับที่บ่อได้เพราะบ่อเนี่ยเขาเป็นร้านอาหารนะครับ ก็จะมีการรับซื้อปลา ให้ ราคากิโลละ100 บาทนะครับสำหรับใครที่มาแล้วก็ตกเอาสนุกเราไม่อยากขนปลากลับก็ขายคืนทางบ่อได้นะครับหรือทำอาหาร ทำกับข้าวทำอะไรก็สามารถสั่งที่ครัวได้นะครับส่วนวันนี้ก็จบไปที่10 หน่วยนะพอรอดตัวนะวันนี้อากาศ ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมีฝนตกมาสักวัน2วันนะทำให้อาการปลามันเพี้ยนเปลี่ยนไปนะครับแต่ก็
เอาดำๆเขียวๆเนี่ย
ยังพอจั่ว
ปั๊มผิวน้ำเหรอ
ขึ้นมาได้อยู่นะ
ปั๊มผิวน้ำ
ก่อนจากกันนะครับยังไงก็ขอฝากนะครับหัวจิกหัวโจก jig head นะครับตอนนี้มีทั้งหมด4ขนาดแล้วนะครับ3 5 7 10นะครับตั้งแต่งานน้ำเช้านะครับไล่ลงมาจนถึงงานกอเก็บนะ โอเคไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันวันนี้บึงตลิ่งชันก็พอเอาตัวรอดมาได้ ไม่รวยแต่ก็รอดเจอกันทริปหน้าแล้วกันวันนี้กะพงหลงทางลาไปก่อน สวัสดีครับ นี่ไง นี่ไง